สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงนะครับของผู้ที่เกิดในช่วงเอ่อลัคนามีนราศีมีนนะครับ เอ่อในเรื่องของความรักเนาะเพราะฉะนั้นเป็นการทำนายโดยกว้างนะครับไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะครับอันไหนที่ไม่ดีไม่ตรงไม่ใช่ไม่ต้องรับไปเนาะถ้าต้องการดูดวงที่เป็นเอ่อ เป็นของของท่านโดยตรงนะครับขอว่าให้มาดูดวงส่วนตัวจะดีกว่านะครับโดยทิ้งไว้เอ่อรายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์นะครับแลกเปลี่ยนความเห็นเนาะแต่ขอว่าคอมเมนต์ดีๆนะ <laughs> เดี๋ยว YouTube เตะไปอันนี้ไม่รู้ด้วยนะโอเค นะครับ เอ่อแล้วก็ฝากติดตามนะครับทั้ง YouTube เนาะแล้วก็เพจของโดนะครับชื่อเดียวกับช่องเลยนะครับก็ มีสองช่องมีสองช่องทางนะในการติดตามนะครับนอกนั้นก็เอ่อเป็นการถ้าเกิดว่าทักมาดูดวงส่วนตัวอะไรอย่างนี้ก็เป็นรายละเอียดใต้คลิปนะครับ มาเริ่มกันเลยเนาะจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ถ้าอันไหนก็ถ้าอันไหนสามารถที่จะเอาไปเป็นเขาเรียกว่าอะไร ใช้ในการ โปรเทคชีวิตคู่หรือเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตคู่ ของคุณได้นะครับโดก็ยินดีนะครับ ชาวมีนมาเริ่มกันก่อนนะครับใบแรกก่อนนะ โดมีความรู้สึกว่าชาวมีนช่วงนี้เหมือนกับว่าอ่าคนมีคู่ก่อนนะเซตครึ่งแรกเนี่ยจะเป็นของคนมีคู่ คบกันมามากกว่า สามถึงหก เดือนขึ้นไป หรือคบอยู่ดิวอยู่หรือมีกรณีหมาดๆกันเลยนะ ครึ่งแรกนะครับ ครึ่งหลังเป็นเซตของคนโสดทั้งหมดนะครับ อืม ใบแรกนะ Justice ขึ้นมา ดูต้องบอกก่อนว่า บางคนบางกรณีเนาะโดมีความรู้สึกว่า ไม่แน่ใจว่าคุณน่ะ ตกลงอะไรกับกับแฟนด้วยหรือเปล่า อืม เพราะ สิ่งที่โดเห็นคืออะไรหรือเปล่าครับ ปัญหาของ อืม จะบอกว่าหลงในคู่ที่ดีๆก็ต้องบอกว่า หลงแหละ ทั้งรักทั้งหลง อืม กลับมารักกลับมาหลงกันเหมือนช่วงแรกๆอะไรอย่างเงี้ยมี แต่ในคู่ที่ไม่ปกติก็ต้องบอกว่ามีในเรื่องของรักสามเศร้าจริงๆครับอืมซึ่งมันก็ทำให้คุณค่อนข้าง อึดอัดเนาะ ทั้ง ยื่น ยื่นคำขาดไปแล้ว ซึ่งเชื่อว่า ทำไม่ได้นะ <laughs> อีกฝั่งหนึ่งอ่ะน่าจะน่าจะมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งอ่ะที่ยื่นคำขาดไปแล้วแล้วอีกฝั่งหนึ่งน่าจะทำไม่ได้ นะครับ ผลที่ตามมาก็เลยมีลักษณะที่ว่าเดี๋ยวขออนุญาต ปิดเสียงไปนิดนึงนะ พอดีว่าเปิดสั่ง อืม เนาะ เวลามีแจ้งเตือนจะได้ไม่รบกวนมากนะครับ ก็ต้องบอกว่า อืม มันอาจจะเกิดปัญหามาก่อนหน้านี้ ในบางคู่ที่ยังประคับประคองกันได้อยู่ มันเป็นความลักษณะที่ว่าอึดอัดนะ แต่ในบางคู่ที่ไม่ไปต่อเลยก็ต้องบอกว่ามันมีการบล็อกกัน อืม บล็อกกันตั้งแต่ต้นเดือนเลยครับ เจ็บปวดเนาะ ในบางคู่มันเหมือนกับว่า อยู่ในช่วงของเยียวอยู่ในมุมของตัวเองอะ ต่างฝั่งต่างอยู่ในมุมของตัวเอง ไม่มีการสื่อสาร ไม่มีการอะไร มากมายเท่าไหร่ <coughs> ทีนี้พอต่อข้อเดือนเมษาเป็นยังไงนะครับ อ่ะง้อละหนึ่ง น่าจะมีการทบทวนอะไรกันได้แหละ แต่ถามว่าง้อหนึ่ง เพราะ เพราะอะไรรู้ปะ น่าจะมีในเรื่องของหนึ่ง เป็นการเอาคืน หรืออาจจะมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่ มีคน ที่มีตัวเลือกใหม่เข้ามา ซึ่งหลังจากนี้ก็จะไม่มีการ ไม่ปล่อยมือนะครับ อืม บางคนก็มี มี มีทรงเป็นนักล่าด้วยนะทีเนี้ย หึงหวงละหนึ่ง <laughs> ง้ออีกละหนึ่ง นะครับ อืม แต่ถามว่าสำเร็จไหม ดูมีความรู้สึกว่าในช่วงกลางเดือน หรืออาจจะเป็นภาพรวมทั้งเดือนนะ มีการง้อแหละ แต่ดูให้ไปที่ช่วงกลางเดือนก่อนนะ มีความรู้สึกว่า ง้อแหละ แต่ถามว่าสำเร็จไหม คิดว่าไม่ครับ เพราะว่ามันเหมือนกับว่า หนึ่ง คาดว่าน่าจะมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่มีคนเก่าๆกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ ซึ่ง อีลุงตุงนางเลยนะ <laughs> เดือนเนี้ย ของชาวมีน หรือคนที่แทรกเข้ามาในอีกฝั่งใดฝั่งหนึ่งน่าจะเป็นคนเก่า ในบางคู่บางกรณีมันมีความรู้สึกว่า เป็นการสัญญา คู่ที่ดีๆก่อนนะ เหมือนกับว่าสัญญงสัญญาอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วทำไม่ได้ แล้วมันทำให้อีกฝั่งหนึ่งอะ อยาก จะบอกว่าหลอกตัวเองไหม ก็ไม่เชิงนะ แต่มันเหมือนกับว่า เราให้โอกาสแหละ แต่ก็ปวดหัวไปในตัว ก็เลยมีความรู้สึกว่าอาจจะต้องบริหารสมองอยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกัน อืม เครียดไหม เครียด อึดอัดไหม อึดอัด แต่ในความอึดอัด เบื่อไหม เบื่อมาก ซึ่งมันเหมือนมันกลายเป็นภาวะของการที่ เอ่อ ต่างฝ่ายต่างกระทำใส่กันน่ะ <laughs> อืม ต่างฝ่ายต่างกระทำใส่กัน เป็นการประชดประชัน นู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างเยอะ บทสรุปของเดือนนี้มันก็เลยมีความรู้สึกว่า บางคู่บางบางคู่นะ ในช่วงเดือนเมษาไปต่อกันนะครับ อืม เพราะว่า โดเปิดขยายใบสรุปมานะ ปกติจะเปิดช่วงท้าย สี่ใบนะครับ แต่รอบนี้ขอลดขอลดใบหนึ่งนะครับ เพื่อที่ว่า เออ จะได้จะได้กระชับลงเนาะ แล้วมันเป็นวิธีการแก้ปัญหาเนาะ อืม ซึ่งกลับมากลับมาหวานด้วยนะ ที่สำคัญคือกลับมาหวานกลับมาดี แต่หวานข้างนอก ขมข้างใน <laughs> ต้องบอกแบบนี้เลย เพราะว่าอะไร มันเหมือนมีการเติมความหวานให้กัน อยู่ๆก็กลับมาดีกลับมานู่นมานี่ เพราะต้องการลดปัญหา toxic ในชีวิตคู่ของกันและกัน อย่าโดบอกให้ว่าเพราะอะไรนะครับ ในบางคู่มันเหมือนกับว่า เอ่อ ก็เหมือนขอโอกาสปกติแหละ แต่น่าจะมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่ฝั่งที่ถูกขอโอกาสเนี่ย ก็น่าจะเป็นการทบทวนมากกว่า ว่า อุ๊ย มันเป็นปัญหาเดิมๆอ่ะ แล้วคุณจะกลับมาดีกับฉันได้เหมือนเดิมจริงๆหรอ มันเป็นความลักษณะที่ว่าชั่งใจว่า เออ ถ้าตัดสินใจไปแล้วเนี่ย บางคนมันอาจจะมีความรับผิดชอบร่วมกันเนาะ อืม ก็เข้าใจ เพราะว่ามันขึ้นอึดอัดมาตั้งแต่แรกเลยว่า อืม ปัญหานี้ค่อนข้างแรงนะครับ แล้วอย่างที่บอกว่าก่อนหน้านี้มันมีการบล็อกกัน แล้วกว่าจะกลับมาพูดมาคุยมาปรับความเข้าใจกันนะมันใช้เวลาค่อนข้างนาน มันก็เลยมีความรู้สึกว่า โอเค ทำให้มันสดใสแล้วกัน ถึงแม้ว่าข้างในอ่ะ น้ำเดือดเลยนะ <laughs> น้ำเดือดเลยนะครับ ทีนี้แฟนของชาวอะชาวมีน หรือคนที่ชาวมีนเพิ่งมีกรณีกันไป มาดูกันนะว่าเป็นยังไง ขึ้นไพ่ธาตุน้ำหมดเลย อาจจะเป็นชาวมีนเองก็ได้นะ เพราะฉะนั้นขออนุญาตอ่านรวมๆนะครับ ตลอดทั้งเดือนนะครับ แฟนของชาวมีนเนี่ย ผู้ที่ เอ่อ เพิ่งมีกรณีกับชาวมีนไป หรือว่าอาจจะเป็นแฟนชาวมีนนี่แหละ อืม โดยมีความรู้สึกว่าเขาอะกลับมาอยากกลับให้อยากกลับมาขอโอกาส หรือเป็นการลักษณะของการที่ว่าให้โอกาสกันและกันนะ อืม เพราะ เอ่อ มันเหมือนกับว่า เขาอาจจะไปมีความปลงตกหรือคิดวิคิดแล้วคิดมาดีแล้วล่ะว่า ก็คนนี้แหละ อืม ที่ ร่วมหอลงโรงมาด้วยกัน อืม อาจจะเป็นคนนี้แหละ ก็อยู่ก็คนนี้แหละ ไม่ได้มีทีท่าว่าจะไปไหน คนอื่นน่ะ เขาปล่อยให้รอได้เลยนะ ในบางคนบางกรณีที่แรงๆ ก็คือคนอื่นที่เป็นตัวเลือกเขาปล่อยให้รอได้เลยนะครับ อืม แต่ถามว่าเขาจะโฟกัสกับคนที่เป็นชาวมีนเท่านั้นที่เป็นตัวจริง อืม ประมาณนี้เลย ซึ่งถามว่าในอีกมุมหนึ่งอะลึกๆเขาเบื่อนะ เบื่อกับการที่แบบว่า อาจจะมีนิสัยบางอย่างในบางบางคู่บางกรณีเนาะอาจจะเป็นปกติดีๆนี่แหละ มันเหมือนกับว่าลึกๆอะเขาค่อนข้าง แอบเบื่อเนาะ เบื่อนิสัยหรือพฤติกรรมบางอย่างของชาวมีนที่บางทีมันทำให้เขาอะค่อนข้างที่จะ หนักอกหนักใจว่า เราจะไปต่อดีไหมอะ คือบางคนอาจจะไม่มีปัญหาในเรื่องของอย่างว่าก็ได้ไงแต่ถ้ามีแล้วเขาเหมือนเขาพยายามจัดการให้นะซึ่งถามว่าก่อนหน้านี้ถ้ามันมีนะเขาพยายามจัดการให้แหละแต่ในอีกกรณีหนึ่งอ่ะเหมือนเขาก็อยากอยากเอาคืนเหมือนกันในในมุมของเขาอ่ะ ถึงได้บอกไงว่าบางทีบางคู่บางกรณีมันค่อนข้างเป็นน้ำเดือด เพราะมันเหมือนกับว่าเบื่อในพฤติกรรมบางอย่างหรือนิสัยบางอย่างที่ชาวมีนอาจจะปรับให้เขาไม่ได้ แล้วบางทีมันอาจจะเป็นเหตุผลเข้าข้างตัวเขาเองด้วย คือเขาอะอาจจะมีการส่องคนอื่นอาจจะเป็นคนเก่าของเขาหรือคนในความสัมพันธ์เดิมๆของเขาซึ่งบางทีมันทำให้เขาอะมีความรู้สึกว่าไม่อยากไป อืม ภาพรวมโดยเรือนเออภาพรวมโดย ภาพรวม ของในเดือนนี้นะครับ เป็นยังไงถึงได้บอกว่าโดทำไมโดถึงบอกว่าเป็นน้ำเดือด ดูก่อนนะ ก่อนที่จะไปสู่คนโสดนะครับ ขึ้นมาสองใบเลย อืมถึงได้บอกว่าสุดท้ายแล้วก็คู่กันแหละอืม แต่ มันมีใบที่แทรกเข้ามาครับ ซึ่งถามว่าแทรกตรงไหนแทรกตรงกลางด้วยนะเรื่องของเรื่องอืม จริงๆอ่ะแทรกตรงกลางด้วย แต่ถ้าตัดเรื่องความกังวลอะไรเรื่องอาจจะเป็นความรู้สึกเก่าๆที่ว่าเขาจะดีกับฉันได้ตลอดรอดฝั่งจริงหรอ คือมันมีบทสรุปอะมันมีเรื่องของการให้โอกาสจริงๆนั่นแหละครับแต่ว่า มันเป็นการจับสังเกตอะแต่ในความที่จับสังเกตอะเขาจะพยายามเติมความหวานเติมทุกอย่างทำให้กลับมาเหมือนช่วงที่รักกันใหม่ๆเติมโปรเลยเพราะว่า เขาต้องการลดในเรื่องของ ปัญหา toxic ในชีวิตคู่เท่านั้นเลยครับในเดือนนี้เนาะเออ คือในบางคู่ก็มีความรู้สึกว่าอาจจะไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของ รักสามเศร้าก็ต้องบอกว่ามันอาจจะเป็นในเรื่องของการปรับพฤติกรรมให้กัน ซึ่งยอมยอมโอนอ่อนให้เพราะเรามีความรู้สึกว่าเขามองข้อดีมากกว่าข้อเสียคือชาวมีนอาจจะมีความรู้สึกว่าการปรับตัวเข้าหาเขาอ่ะมันค่อนข้าง ทัชใจเขาเหมือนกันในบางเรื่องแบบว่า ก็ถ้าไม่มีคุณแล้วฉันจะอยู่ยังไงมันก็เลยมีความรู้สึกว่าเออมันขึ้นมาแบบเนี้ยอืม บางคนน่ะเหมือนจะอยู่ด้วยหน้าที่ความรับผิดชอบ แต่ความจริงอ่ะมันกลายเป็นว่า มันมีความผูกพันในหลายๆอย่างที่อาจจะเป็นสิ่งที่ชาวมีนทำให้เขา หรือแม้กระทั่งตัวเขาทำให้ชาวมีนก็ได้นะครับ ที่มันทำให้ยังต้องอยู่ร่วมกัน ยังต้องใช้ชีวิตกันต่อเนาะ อืม บทสรุปในเดือนนี้ก็ถามว่า ไปแบบกังวลกังวลมากกว่า ว่าปัญหาเดิมๆจะกลับมามาอีกไหม อืม ดูบอกเลยว่า เซตราศีมีนลัคนามีน อ่านยากมาก <laughs> เพราะมันเป็นเป็นความรู้สึกว่าเป็นความโอนอ่อนหรือเป็นความรู้สึกนึกคิดที่แบบ ลึกซึ้งอ่ะคุณน่าจะลงรายละเอียดหรือมีความลึกซึ้งในความสัมพันธ์คู่ เนาะของคนที่มีคู่นะโดก็เลยมีความรู้สึกก็สตันไปนิดนึงว่าโอ้โหจะจะอ่านยังไงได้บ้างวะเนี่ยเออก็เลยต้องพยายามอ่านรวมๆให้เนาะอืม แต่โดยรวมอ่ะมีความรู้สึกว่ามันมีความผูกพันกันแหละครับมันก็เลยทำให้แบบจะจะถอนตัวถอนใจอะไรออกมามันก็ยากเหมือนกันอืม แล้วพูดตรงๆอ่ะมองไปก็ยังเห็นเป็นกันและกันอยู่อืมมันก็เลยมีความรู้สึกว่า ต่อให้มีปัญหาฝั่งใดฝั่งหนึ่งถ้ามีปัญหาในเรื่องไม่ว่าจะเป็น เอ่อพฤติกรรมเดิมๆหรือที่พฤติกรรมที่บางทีขอให้ปรับ ปรับให้ได้นะอะไรอย่างเงี้ยอืมความสม่ำเสมออะไรอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ถ้าเรารู้สึกว่าเออเราเราขาดไปเขาก็จะกลับมาเติมให้ด้วยนะเออหรือบางทีอ่ะถ้ามีปัญหาแล้วสามเศร้าเขาก็จะ รีบเคลียร์รีบเคลียร์เสร็จแล้วก็จะรีบกลับมาทำให้มันเป็นเรื่องปกติ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ในความที่ภายภาพลักษณ์ภายนอกอ่ะดูดูดีมากเลยนะเพราะว่ามันขึ้นมาว่าเป็น Queen of Wands นะครับคือภาพลักษณ์อะดูดีแล้วบางทีก็เหมือนช่วยกันทำมาหากินดูดีทุกอย่างเลยแล้วมันมีในเรื่องอย่างที่โดบอกเนาะว่ามันอ่าอ่าเป็นในเรื่องของการให้โอกาสกัน ซึ่งถามว่าไปต่อไปต่อแบบกังวลกังวลนะครับอืม <coughs> อ่านเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลย นะครับ อ่ะทีนี้มาคนโสด คนโสดเป็นยังไงบ้างนะเอาโสดสนิทก่อนนะ โสดสนิทมีความรู้สึกว่าคนที่เข้ามาระวังชาวมังกรนิดนึงนะครับเขาอาจจะหวังในเรื่องบนเตียงชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกเหมือนกัน บางคนที่ดีๆเนี่ย อ่ะสแกนดีๆหน่อยแล้วกันเพราะว่าบางคนอาจจะเจอความรักที่มาจากเพื่อนหรือคนที่อยู่ในแวดวงของสังคมเดียวกันหรือในบางคนอาจจะ กรณีแย่หน่อยคืออาจจะมอบความรักสามเศร้าให้กับคุณอันนี้ก็ต้องก็ต้องบอกตรงๆเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีหลังอ่ะคุณก็น่าจะมีเซนส์แหละเพราะว่าคุณก็เชื่อมั่นในตัวเองว่าฉันเจอคนที่ดีกว่านี้ได้คุณก็ตัดอืม เอ่อ มีคนเก่าๆอยากกลับมาหาคุณด้วยนะ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันอยากกลับเข้ามาหาคุณเพราะมีอารมณ์บางอย่างหรือความหึงหวงอะไรบางอย่างที่บางทีอยากกลับเข้ามาหาคุณ ส่วนใหญ่จะเป็นชาวธาตุดินกับชาวธาตุน้ำ อืม แต่ชาวธาตุน้ำมากลับมาแล้วจะกลับมาแบบ กลับมาแบบรอบนี้เหมือนกลับมาดีกว่าเดิมนะ ในกรณีว่าถ้ามีคนเก่าหรือเพิ่งมีกรณีกันไป บางคนอาจจะกลับมา ชาวกรกฎหรือชาวพิจิกว่ะ เออ น่าจะมีลักษณะประมาณนั้นอะของชาวธาตุน้ำอะครับ น่าจะมี น่าจะมีหนึ่งในของคุณน่ะ คนเก่าๆ ที่มีความรู้สึกว่าอาจจะกลับเข้ามาข้างภายภายหลังนะ แต่เขาขอคิด ขอคิดก่อน ขอคิดก่อน ว่ากลับมาแล้วอะจะเป็นลักษณะแบบไหน กลับมาแล้วจะมีปัญหาเดิมๆหรือเปล่า ถ้า ถ้าเป็นในเอ่อ คนอื่นเห็นไหม ไม่ค่อย ชาวธาตุไฟน่าจะตัดจบไปแล้วก็เลยไม่ค่อยอ่านอะไร มีความรู้สึกว่าไม่อยากอ่านอะไร นอกนั้นก็เป็นชาวธาตุน้ำ เซตธาตุน้ำหมดเลยครับ ส่วนใหญ่เป็นเซตธาตุน้ำ ธาตุลมจะมีความรู้สึกว่า บางคนฝันถึง <laughs> บางคนฝันถึง แต่บางคนไม่เข้ามา เออ บางคนฝันถึง บางคนอาจจะแบบอยู่ในมุมของตัวเองว่าแบบ เป็นอารมณ์ของความคิดถึงแล้วเขาเจ็บปวด เขาเจ็บปวดแล้วเขาก็ไม่อยากกลับเข้ามา ในกรณีถ้าเป็นธาตุลมนะ ชาวกุมเมถุนตุล อืม โสดแบบเพิ่งคุยกันแบบสามเดือนหกเดือนนะ <coughs> สามถึงหกเดือนนะ ดูชาวมังกรดีๆนะครับ อืม อาจจะต้องระวังนิดนึง อารมณ์ร้อนละหนึ่ง เรื่องบนเตียงอีกหนึ่ง อืม ส่วนใหญ่ที่เพิ่งคุยกันถ้าเขาเป็นชาวธาตุน้ำนะ มันเหมือนกับว่า ก่อนหน้านี้เขาน่าจะทำอะไรหรือเข้าไม่ถูกจุดของชาวมีนนะครับ มันก็เลยทำให้เขาอะต้อง หรือมันมีอะไรหลายๆอย่างที่เขาก็ต้องโฟกัส หรือบางทีเขามีความกังวลในความสัมพันธ์ว่า ถ้าเป็น คือด้วยความที่อาจจะเป็นคนไทป์เดียวกัน ก็เลยมีความรู้สึกว่า เอ้ย ฉันจะไปรอดไหม อืม ถ้าเป็นชาวธาตุดินน่ะ เขาจะหึงคุณมากเลยนะ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน เขาจะมีความรู้สึกว่าเขาหึง เขาหลงคุณ เขาหึงด้วยนะ โดยเฉพาะชาวมังกร บางทีอาจจะมีในเรื่องของเรื่องบนเตียงที่แบบบางที เร็วไปไหม <laughs> ใน ในกรณีที่เพิ่งคุยกันแบบมัน เร็วไปไหม เออ อันนี้อาจจะต้องดู ถ้าเป็นชาวธาตุน้ำเป็นกรกฎพิจิก น้อยมากนะครับที่แบบว่า ถ้ามีเรื่องปกปิดปิดบัง ซึ่งน้อยโดเห็นเลยว่าน้อย บางคนแบบไปโฟกัสเรื่องอื่นที่เป็นแบบเยอะ หรือกรณีว่าถ้าเกิดว่าแบบโสดแล้วมีตัวเลือกอะไรเงี้ยเขาก็ขอดูก่อนนะ ดูพฤติกรรมของชาวมีนก่อนนะว่าเออพร้อมที่จะไปต่อด้วยกันไหมอะไรนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย อืม แต่ชาวธาตุไฟอะคิดว่าคงไม่กลับมาแล้ว คงคงไม่เข้ามานะครับ ช่วงนี้ ถ้าเกิดว่าคุยชาวธาตุไฟอะไรหมาดๆนะมันเหมือนกับมาได้แป๊บหนึ่งแล้วเขาก็จะหายไปเลย อืม ไพ่ออราเคิลอยากบอกอะไรนะ เปิดมาสี่ใบนะครับ ใบแรก Infinity Blessing นะครับ มันเป็นในเรื่องของการให้โอกาส อืม ให้ที่ที่สุดก็เป็นการให้อภัยแหละ แต่ให้บ่อยๆ มันคุ้มกันหรือเปล่า อันนี้ก็ประเมินเอาเองนะสำหรับคนมีคู่ คนโสดเราก็มีความรู้สึกว่าการจะให้ใครสักคนหนึ่งเข้ามาเนี่ย คุณอาจจะต้องดูหลายๆอย่างเนาะ เอ่อ ถ้าไม่มั่นใจอะไรอย่าเพิ่งให้โอกาสกันแล้วกัน อาจจะเป็นการดูพฤติกรรมไปเรื่อยๆก่อนนะครับ Trust your own understanding ครับ ใบนี้มันเหมือนกับว่ามาตอกย้ำว่าคุณอาจจะต้อง มั่นใจในตัวเองว่าฉันอาจถ้าเกิดว่าคนที่มีความรู้สึกว่าให้โอกาสกันแล้ว ให้โอกาสกันแล้ว และยังเป็นคนนี้อยู่ยังเป็นคนเดิมอยู่นะ ก็ต้องเชื่อมั่นในตัวเองว่า เออ เรายังพร้อมที่จะไปต่อกับคนนี้ แต่ถ้าไม่ใช่คนเดิม ก็ต้องบอกว่าให้ให้โอกาสตัวเองว่าไปพบเจอกับคนใหม่ๆที่ดีกว่า ซึ่งโดไม่จัดนะว่าคุณจะเลือกกรณีไหน เพราะใบต่อมา อืม มันมีในเรื่องของบางทีเนาะ บางคนแอบคิดว่า ฉันอาจจะเจอคนที่ดีกว่านี้หรือเปล่า อืม มันมีจริงๆนะครับ บางคนอะชาวมีนอะ โดยเฉพาะคนที่เป็นธาตุน้ำเหมือนกันเนี่ยอย่างที่ตัวบอกเนาะ อาจจะเจอคนที่ดีกว่านี้ไหมที่พร้อมจะ support และเป็นชีวิตคู่ของกันและกันได้ หรือในคู่ที่ปกติก็มีความรู้สึกว่า พฤติกรรมบางอย่างอะถ้าปรับออกมาแล้วอะมันต้องสวยงามกว่าเดิมนะ ต้องเหมือนกับการไปเจอ ประสบการณ์ใหม่ๆ ไม่ใช่เรื่องเดิมๆ ไม่เอาความรู้สึกเดิมๆ และอย่าเอาเรื่องเก่าๆมามาพูดกันนะ ต้องเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นถ้าถ้าเกิดปรับให้เข้าหากันไม่ได้ ก็อาจจะต้องทบทวนกันแล้วล่ะครับ ว่าจะไปต่อหรือไม่ยังไง ใบสุดท้าย intuition คุณค่อนข้างมอง พอกลับมาสวยงามเนาะ สวยงามเริ่มที่ความคิดไง mindset ดีอะไรดี ความสัมพันธ์ดี ความหวานมันกลับมา อืม ถ้าเป็นฝั่งชาวมีนเองก็ต้องลดในเรื่องของความคาดหวังอะไรบางอย่างเนาะ อืม แล้วมองให้มันเป็นความสวยงามในชีวิตคู่ว่า เออ มันก็มีทั้งสุขทั้งทุกข์เนาะ ถ้าพร้อมใจที่จะไปต่อกับคนนี้ ก็ต้องเลือกให้สุดครับว่าจะไปต่อกับคนนี้ แต่ถ้ามันไปต่อไม่ได้จริงๆ ไปต่อแบบดี ก็ต้องพูดพูดคุยกันดีๆ พูดคุยด้วย mindset ที่ดี ด้วยทัศนคติที่ดี และความเข้าใจกันและกันที่ดี ไม่มีการลงไม้ลงมือ แค่นั้นเลยครับ ในกรณีถ้าเป็นคนโสดดูอาจจะพร่องในเรื่องของคนโสดไปเนาะอาจจะต้องขออภัยนิดนึงสำหรับคนโสดนะดูมีความรู้สึกว่าอาสามใบเลย เมื่อกี้น่าจะลืมของคนโสดไป คนโสดเนี่ยเอ่ออันแรกเนาะก็ให้คุณค่าตัวเองแหละครับเพราะว่าเหมือนกับว่าคนที่เข้ามาหาคุณน่ะถ้าเขากลับมาให้ถ้า ดีกลับมาแล้วโดยเฉพาะโสดที่มีคนเก่าเนาะถ้ากลับมาแล้วโอเคดีจริงก็โอเคเดี๋ยวกลับมาทบทวนทบทวนกันใหม่ก็ได้อะ แต่ถ้ามีความรู้สึกว่าคนไหนดีกว่าก็โอเคยืนหยัดด้วยตัวเองเท่านั้นเองเชื่อมั่นในตัวเองก่อนกลับมาเชื่อมั่นในตัวเองกลับมาให้คุณค่าตัวเองก่อนนะครับสำหรับคนมีคู่โดก็มีความรู้สึกว่า ไม่ใช่คนมีคู่คนโสด แบบที่ เพิ่งคุย ถ้ายังมีความรู้สึกว่าคุณอาจจะมีช้อยมีตัวเลือกใหม่เข้ามาเนาะอืม ถ้าคนที่กำลังแบบเพิ่งคบเพิ่งเอ้ยเพิ่งคุยกันไม่นานเนี่ย ค่อนข้าง ไม่ work ก็ไม่เป็นไร ฉันเชื่อว่าคนใหม่ดีกว่าอืมประมาณนั้นเลย สำหรับคน เอ่อคนโสดเนาะ อันนี้ Adventure ก็อย่างที่บอกครับอาจจะเจอคนใหม่ๆที่ดีกว่าหรือสวยงามกว่าทัศนคติอาจจะดีกว่าด้วยก็ได้นะครับอืม มันเหมือนกับว่าให้คุณไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆอย่าเลือกคนที่ไทป์เดิมๆหรือ กลับเข้ามายื่นอะไรที่ให้ความรู้สึกเดิมๆแล้วคุณมีความรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยในความสัมพันธ์ แค่นั้นเลยครับสำหรับคนโสดเนาะอ่ะขอบคุณนะครับสำหรับชาวมีนนะครับแล้วไปเจอกันใหม่นะครับในคลิปที่เป็นรายสัปดาห์แล้วก็ดวงรายเดือนของเดือนหน้านะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ